สวัสดีค่ะ พามาดูฝักทอง ฝักทองนี้เรา มันขึ้นมาจากดินที่เรา เอาเศษผักเศษ ต้นไม้ใบหญ้าที่ไปหมัก ไปหมักกับดินขี้วัว แล้วเราก็เอาดินเนี้ยมาไว้ที่โคนต้นไม้อย่างเงี้ยนะ ทีนี้มันก็โตขึ้นมา ฟักทอง ไม่รู้พันธุ์อะไร เพราะว่า มันเป็นฝักทองที่เราเคยกินแล้วเราเอาเม็ดทิ้งลงถังขยะ แล้วเราก็เอาไปหมัก อันนี้รู้สึกว่า ข้างล่างนี่ต้องขยับหน่อยนะ เป็นฝักทองพันธุ์อะไรไม่รู้นี่ลูกโตละ โตอยู่ แต่ยังกินไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่มันขึ้นเอง จากดินที่เราหมัก อันนี้อีกกอหนึ่ง กอหนึ่งรู้สึกกอนี้จะมีสองลูกมั้ง นี่โตขึ้นมา นี่ก็ลูกหนึ่ง ใช่พันธุ์ข้าวตอกหรือเปล่า อืม จำไม่ได้ว่ามีกี่ลูก เนี่ยมันจะมีเถาละลูกสองลูก นี่มีแตงไทยหลงอยู่บ้างนะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติจริงๆ นี่นี่ นี่ก็ฝักทอง นี่ก็ลักษณะเดียวกันนั่นแหละ ที่เราหยอดลงดินเลยเนี่ยมันจะ ไม่งามแล้วก็ จะไม่ได้กิน จะไม่ได้ลูกติดผลแบบนี้นะ นี่แตงไทยเก็บไปเยอะแล้ว เหลือลูกเดียว อันนี้น่าจะเป็นคนละพันธุ์กันฝักทอง เนี่ย ต้นลูกนี้จะมีตำหนิหน่อยเนี่ย มันจะเกิดจากดินที่เรา เอาไปหมัก แล้วเราก็มา สุมไว้โคนต้น อันนี้ต้นมะม่วงเนี่ย มันก็จะ มีดงกระเจี๊ยบแดงปลูกนานนะเนี่ยหลายเดือน ดอกมันสวยดี ใบนี่ถ้าทางจะอร่อยนะแมลงมันกินแบบว่าพรุนเลยอะ ดอกกระเจี๊ยบแดง อันนี้ อันข้างล่างนี่น่าจะติดละ กระเจี๊ยบเยอะๆนี่ ลองเอาไปทำไวน์ดีไหม วันนี้เราตอนเราปลูกก็ต้นเล็กเราก็ไม่คิดว่ามันจะโตจะงามแค่ไหนก็ปลูกปลูกไว้แล้วนี่มันก็ ต้นโต นี่ออกดอก กระเจี๊ยบ อันนี้มะเขือพวง สะเดาดำต้นสูงแล้ว ตะไคร้ที่เคยปลูกไว้ มันก็เป็นกอแล้วตรงนี้นะ มาปลูก ทีหลังสุด ในฝั่งเนี้ยนะ ฝั่ง นี้กระเจี๊ยบ ติดลูกเยอะแล้วเหมือนกัน นี่มะเขือพวงต้นนี้เดี๋ยวต้องมาเก็บแล้ว สึกจะเยอะมาก เดี๋ยวจะแก่หมดซะก่อน สมศักดิ์ ตัดมะขามป้อม เขาบอกว่ามันละพื้นเกิน แต่งกิ่งจนมันไม่มีกิ่งแขนงเลยนี่ อ่าดูมุมนี้เนาะ กระเจี๊ยบกับ มะเขือพวง ตะไคร้ตัดใบไป เอาใบไปคลุมโคนต้นด้วย อัปเดตสวนตัดหญ้าไปหมดแล้ว แต่หญ้าก็เริ่มสูงแล้วเนาะ มะรุมก็เริ่มโตแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้ติดตามรับชมอีกเนาะ เดี๋ยวไปอัปเดตอีก ด้านหนึ่งที่ปลูกขนุนกับไผ่ ฝั่งนี้ ตรงไหนน้ำขังมันก็จะทรงๆอยู่ วันนั้นเรามาทำร่องให้น้ำมันไม่ขัง ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ